สวัสดีค่ะ ชื่อแจ๋วนะคะ สุรพีนาสมพักค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ 35 ปีค่ะ ก็จุดที่ทำให้เราอะค่ะ อยากทดลองทานตัว Renew นะคะ ก็ตัวแจ๋วเองนะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมาเยอะมากๆนะคะ พักผ่อนน้อยค่ะทำงานหนักนะคะ จนทำให้เรานะคะ มีโอกาสได้เป็นโรคปลายประสาทอักเสบค่ะ โดยส่วนใหญ่การใช้ชีวิตของเราค่ะ เราไม่ได้กังวลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว ด้วยก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าอายุเรายังน้อยอยู่ค่ะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ อะไรมันก็เปลี่ยนไปค่ะ จนทำให้สุขภาพร่างกายของเราค่ะย่ำแย่ คือปลายประสาทอักเสบนะคะ จากการที่เราค่ะได้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนหน้านี้นะคะ มันเกิดจากการอักเสบนะคะของปลายประสาทคู่ที่ 7 ในร่างกาย ซึ่งจะบอกว่าการอักเสบในร่างกายค่ะ ในจุดต่างๆอะค่ะ ภายในเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดจากการอักเสบส่วนไหนนะคะ มันเลยทำให้เราอะค่ะ มีผลกระทบต่อการทำงานที่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะทำให้ใบหน้าครึ่งซีกของเราค่ะ ใช้งานไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้ค่ะที่เรายังไม่รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ค่ะ เราก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็ได้รักษาตัวเองอะค่ะหลายวิธีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทานยาค่ะ ฝังเข็มแล้วก็ทำมาแล้ว ตอนแรกอะค่ะที่ได้ทานตัว Renew อะค่ะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นอาหารเสริมที่ทานง่ายมากๆค่ะ เราอะค่ะทานวันละ 4 ปั๊มอะค่ะ ก่อนนอนทุกวันเลย รสชาติดีมากๆ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คิดว่ามันคงทานยากอะค่ะ ต้องบอกว่าโรคที่เราเคยเป็นนะคะมันรักษาหายไม่ได้ 100% ค่ะ เราเลยได้มาเปิดใจอะค่ะ ให้กับผลิตภัณฑ์ตัว Renew นะคะ จะได้ลองทานตัวนี้ค่ะ มาระยะเวลา 2 สัปดาห์แล้วค่ะ มันทำให้ร่างกายของเราค่ะ กลับมาฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ค่ะ รู้สึกว่าตอนตื่นนอนมาค่ะ มันสดชื่นค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการที่ปวดหัวหรือว่ามันตึงๆตรงเส้นประสาทตรงขมับอะค่ะ มันรู้สึกดีมากๆ จะบอกว่าไม่ต้องลังเลค่ะ เพราะถ้าวันนี้เรามีอาการเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบภายในร่างกายจุดไหนก็แล้วแต่ค่ะ อยากให้เรานะคะ ลองเปิดใจให้กับสินค้าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยเข้าไปฟื้นฟูนะคะ ภายในของเรานะคะ ซึ่งการอักเสบมันทำให้เราเจ็บป่วยได้หลายโรคมากๆนะคะ ดูแลดีกว่ารักษาค่ะ เพราะว่าการดูแลต้นทุนต่ำกว่าอยู่แล้ว
ที่สุดค่ะ
ทัชใจมาก ลองเปิดใจค่ะ
Love Renew ค่ะ
ของดีจริง
ของคู่กายต้อง Renew ค่ะ